สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูนิวนะคะ จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ คราวนี้จะเป็นวิทยาศาสตร์ของน้องป .สาม นะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์เนี่ยมันคืออะไรกันนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์คืออะไรนะคะ ก็คือเมื่อสัตว์เจริญเติบโตนะคะ เป็นตัวเต็มวัยเนาะเขาก็จะสามารถสืบพันธุ์แล้วก็มีลูกได้ พอลูกเจริญเติบโตกลายเป็นตัวเต็มวัย ก็สามารถที่จะมีการสืบพันธุ์ได้อีก แล้วก็สามารถมีลูกต่อไปได้อีก ชีวิตของเขาก็จะหมุนเวียนเป็นรูปแบบที่คงที่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เกิดเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์นั่นเองค่ะ คราวนี้ให้เด็กๆมาช่วยคุณนิวดูนะคะว่ารูปใดมีวัฏจักรชีวิตนะคะ ระหว่างขนมนะคะ กับรูปพี่ช้างยีราฟแล้วก็ไก่แล้วก็เพนกวินเนี่ย อันไหนเป็นวัฏจักรชีวิตกันแน่นะคะ เด็กๆเลือกอันไหนเอ่ยหนึ่งสองหนึ่งสองครูนิวเจ้มตัวนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าเขาดูเป็นสิ่งมีชีวิต อ่าแสดงว่าครูนิวตอบถูกนะคะ แล้วเด็กๆล่ะเมื่อกี้ที่คิดไว้ถูกหรือเปล่า ไปดูต่อเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยเราจะแบ่งชีวิตนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ตามลักษณะการออกลูกนะคะ ว่าสัตว์เนี่ยออกลูกแบบไหนได้บ้างนะคะในครั้งนี้นะคะ เราก็จะแบ่งได้สองแบบนะคะ ก็คือสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะคะ แล้วก็สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะคะ นี่ไงน้องเต่านะคะ มีอะไรอีกออกลูกเป็นไข่จระเข้ถูกไหมคะ ตัวต่อไปเด็กๆคิดว่าอะไรที่ออกลูกเป็นไข่ได้ นกยูงนะคะ หรือแม้กระทั่งยกนกชนิดต่างๆ ก็สามารถออกลูกเป็นไข่ได้นะคะ คราวนี้เรามาดูสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวกันนะคะ กวางนะคะ จิงโจ้นะคะ อะไรอีก เม่นนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่และออกลูกเป็นตัวนะคะ คราวนี้เป็นเกมนะคะ เด็กๆ มาเด็กมาดูซิว่าสัตว์ชนิดใดออกลูกเป็นไข่นะคะ เริ่มจากกระต่ายเลย ถ้าอะไรออกลูกเป็นไข่เราจะจิ้มไปที่ตัวนั้นนะคะ กระต่ายมีไข่ไหมคะลูกออกลูกเป็นไข่หรือเปล่า ไม่น่าใช่ กบล่ะ ใช่นะคะ ถ้าเราตอบถูกก็จะมีหน้ายิ้มแบบนี้ อ่า อันนี้คือตัวม้าลายถูกไหมคะ แล้วม้าลายออกลูกเป็นไข่หรือเป็นตัว แล้วถ้านิวคุณนิวคิดว่ามันออกลูกเป็นเป็นไข่ล่ะ ลองจิ้มดูซิ อ้าว ไม่ถูกนะคะ เห็นไหมหน้าก็จะร้องไห้แงๆแบบนี้ ยุงออกลูกเป็นไข่แน่เลย คุณนิวก็เห็นไข่ยุงในน้ำ ต้องนะคะ หนูล่ะ หนูออกลูกเป็นตัวนะคะ งูมีไข่แน่ๆ แรคคูนเป็นตัวแน่ๆเลย ไม่กดดีกว่า ผีเสื้อนะคะ นกล่ะคะ เมื่อกี้คุณนิวบอกไปแล้ว ใช่เลย สุนัขล่ะ สุนัขออกลูกเป็นไข่หรือเป็นตัวลูก เป็น ตัวถูกไหมคะ และก็แมลงเต่าทองนะคะ อ่า อันนี้ก็คือตัวอย่างของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ ไปดูเกมต่อไปเลย ออกลูกเป็นตัวนะคะ อะไรออกลูกเป็นตัวบ้าง ม้าน้ำหรือเปล่า ม้าน้ำออกลูกเป็นตัวนะคะ ปูล่ะ นี่มีไข่ปูนะคะ ไม่น่าจะใช่ จิราฟ ตุ่นปากเป็ด ตุ่นปากเป็ดอันนี้เป็นความรู้นิดนึงนะคะ ตุ่นปากเป็ดเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ แต่ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมชนิดเดียวที่ออกลูกเป็นไข่นะคะ หมึกล่ะคะ หมึกเป็นไข่นะคะ ม้า จระเข้เป็นตัวแน่ๆ เออเป็นไข่แน่ๆ มีไข่จระเข้ถูกไหมคะ เคยเห็นในสารคดี แพนด้า เต่าไม่ใช่แล้วนะคะ ว้าว และก็ม้านั่นเองนะคะ นี่เป็นตัวอย่างของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ คราวนี้วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่มีอะไรบ้าง ในเบื้องในในเรื่องนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้รู้ว่าสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่เนี่ยจะแบ่งได้เป็นสองแบบ ซึ่งเพศไหนล่ะที่ออกไข่ได้ก็คือสัตว์เพศเมียนะคะ เขาก็จะฟักไข่ออกมานะคะ หลังจากนั้นไข่ของเขานะคะมีการพัฒนาในไข่ก็จะฟักออกจากไข่อีกทีนึงกลายเป็นตัวอ่อนนะคะเด็กๆมาดูเนาะ สัตว์ออกลูกเป็นไข่มีสามระยะและออกลูกเป็นไข่ที่มีสี่ระยะ เรามาดูว่ามันจะแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ไข่ระยะที่หนึ่งจากนั้น ตัวอ่อนก็จะฟักออกจากไข่เป็นระยะที่สอง จากนั้นตัวอ่อนระยะที่สองก็จะเจริญกลายเป็นตัวเต็มวัยในระยะที่สามนะคะ เมื่อเขาตัวเต็มวัยเขาก็จะสามารถสืบพันธุ์และก็ออกไข่ได้อีกนั่นเอง คราวนี้สี่ระยะเนี่ยมีอะไรเพิ่มเข้ามาเด็กๆช่วยคุณนิวสังเกตนะคะ หลังจากเป็นไข่ออกไข่มาแล้ว แม่ออกไข่มาแล้ว ไข่ก็จะฟักเป็นตัวอ่อนระยะที่สอง ตัวอ่อนนั้นก็จะกลายเป็นดักแด้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นระยะที่สามก็จะกลายเป็นดักแด้นั่นเองนะคะ แล้วก็พอดักแด้ลอกคราบออกมานะคะสัตว์ตัวนั้นก็จะกลายเป็นตัวเต็มวัยในระยะที่สี่ สามารถสืบพันธุ์และออกไข่ได้อีกนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามา ดักแด้ถูกไหมคะ อ้าว คราวนี้ถ้าเด็กๆเคยได้ยินคำว่าดักแด้แล้ว สัตว์ชนิดไหนที่เป็นดักแด้ได้นะคะ ไปดูต่อเลย อันนี้วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีสามระยะนะคะ เช่น อันนี้มาอธิบายก่อนนะคะว่าแต่ละระยะเนี่ยคืออะไร ระยะของไข่ก็คือเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียเขาจะเรียกว่าเซลล์ไข่นะคะ ได้รับการปฏิสนธินะคะกับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ในที่นี้เราจะเรียกว่าอสุจินะคะ พอเขาปฏิสนธิหรือรวมกันเสร็จแล้ว เขาก็จะเกิดเป็นไข่ขึ้นมานั่นเองค่ะ จากนั้นตัวอ่อนจะฟักออกจากไข่ แล้วตัวอ่อนคืออะไร ตัวอ่อนก็คือระยะที่ลูกของสัตว์เนี่ยฟักออกจากไข่กลายเป็นตัวอ่อนนะคะ จากนั้นตัวอ่อนก็จะเจริญเติบโต มีพัฒนาการโดยการมีขนาดใหญ่ขึ้น มีอวัยวะที่แข็งแรงขึ้นนะคะ ตัวเต็มวัยก็คือลูกสัตว์ที่ค่อยๆเจริญเติบโตจนเต็มที่จนโตเต็มวัย สามารถที่จะ พัฒนาเรื่องเซลล์สืบพันธุ์จนสามารถสืบพันธุ์ได้นะคะ และเมื่อเขาสืบพันธุ์ได้เขาก็จะขยายพันธุ์โดยการออกไข่มาอีกนั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะตัวอย่างของสัตว์ที่ออกไข่แล้วมีสามระยะก็คือกบนั่นเองนะคะ นี่คือหน้าตาของไข่กบนะคะ อ่านี่ไงเป็นคล้ายๆ เจลลี่เป็นวุ้นแล้วก็มีจุดสีดำๆตรงกลางนะคะ จากนั้นระยะที่สองตัวอ่อนของกบเนี่ยเขาจะมีการพัฒนาหลายรูปแบบนะคะ เริ่มแรกเลยเนี่ยเขาก็จะมีช่วงตัวแล้วก็มีหางว่ายน้ำได้ ระยะนี้เขาก็จะอาศัยอยู่ในน้ำนะคะ พอเขาพัฒนาการขึ้นมาเห็นไหมคะว่าลูกออสนะคะ เริ่มมีขาตัวอ่อนของกบเขาจะเรียกว่าลูกออสนะคะ ส่วนตัวอ่อนของสัตว์ชนิดอื่นๆก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปนะคะ จากนั้นพอเขามีพัฒนาการเจริญเติบโตขึ้น เขาก็จะมีขาคู่หลังและขาคู่หน้าเพิ่มขึ้นมานะคะ จนกระทั่งขาเขาแข็งแรงเริ่มกระโดดได้ เขานะคะหางของเขาก็จะเริ่มหดสั้นนะคะ และสามารถขึ้นมาอยู่บนบกกลายเป็นกบตัวที่มีอวัยวะครบและหางหายไปแล้ว แล้วก็เจริญเติบโตขึ้นกลายเป็นตัวเต็มวัยนะคะ และเขาก็จะสามารถสืบพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์โดยการวางไข่แบบนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ กลายเป็นวัฏจักรของกบนั่นเองค่ะ ตัวอะไรนะที่วางไข่แล้วมีสามระยะ นั่นก็คือไก่นะคะ เรามาดูนี่คือหน้าตาของไข่ไก่ถูกไหมคะ หลังจากนั้นเขาก็จะฟักออกมานะคะ เป็นตัวอ่อนนะคะ ระยะที่สองก็คือตัวอ่อน ซึ่งตัวอ่อนของไก่เราจะเรียกว่าลูกเจี๊ยบถูกไหมคะ จะไม่ได้เรียกลูกออสแล้วนะคะ แล้วแต่ชนิด คราวนี้หน้าตาของลูกเจี๊ยบเนี่ยก็จะ คล้ายพ่อแม่แล้วเพียงแต่ อวัยวะบางอย่างยังไม่ได้แข็งแรง แล้วก็ตัวของเขาจะมีขนาดเล็กนะคะ จากนั้นลูกเจี๊ยบก็จะพัฒนาการโตขึ้นนะคะ ปีกแข็งแรงขึ้น ขาแข็งแรงขึ้น มีจะงอยที่หาอาหารได้เอง โตเต็มวัยกลายเป็นไก่นะคะ ที่สามารถสืบพันธุ์ ขยายพันธุ์และวางไข่ได้เหมือนพ่อแม่เขา กลายเป็นวัฏจักรชีวิตของไก่นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาเลือกรูปตามวัฏจักรชีวิตให้ถูกต้องนะคะ ระยะที่หนึ่งระยะที่สองและระยะที่สามเรามาเลือกรูประยะที่หนึ่งก่อนนะคะระยะที่หนึ่งต้องเป็นไข่แน่ๆเลย นี่นะคะจากนั้นระยะที่สองคืออะไรคะนี่นะคะเป็นตัวปุ๊กปิ๊กแบบนี้และระยะที่สามก็คือ เป็นตัวเต็มวัยแบบนี้นะคะนี่เป็นวัฏจักรชีวิตของเพนกวินนั่นเอง คราวนี้เรามาดูวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะที่ออกลูกเป็นไข่แล้วมีสี่ระยะนะคะก็คือนี่เลย ไข่นะคะเหมือนกันก็คือเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียและเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ปฏิสนธิกันนะคะจากนั้นก็จะกลายเป็นตัวอ่อนนะคะตัวอ่อนก็คือระยะที่ลูกของสัตว์เนี่ยฟักออกมาจากไข่เป็นตัวอ่อน จากนั้นเขามีดักแด้ดักแด้ช่วยเรื่องอะไรดักแด้นะคะจะเป็นระยะที่สามนะคะเป็นตัวอ่อนระยะสุดท้ายที่รอการลอกคราบการลอกคราบก็คือเขาจะทิ้งเปลือกของเขาไว้แล้วเขาออกมาเนี่ยเขาก็จะมีการพัฒนาการของอวัยวะหรือรูปร่างที่เปลี่ยนไปนะคะจะเจริญเป็นตัวเต็มวัยอย่างสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ซึ่งระยะตัวเต็มวัยของเขาเนี่ยก็พร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์กลายเป็นวัฏจักรทั้งสี่ระยะนั่นเองนะคะเรามาดูซิว่ามีสัตว์ชนิดใดบ้างที่มีวัฏจักรออกไข่แล้วมีสี่ระยะนั่นก็คือวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อนะคะนี่เป็นรูปร่างของไข่ผีเสื้อนั่นเองนะคะ ไข่ผีเสื้อ จากนั้นพอไข่ฟักมานะคะก็จะกลายเป็นตัวอ่อนที่เรียกว่าหนอนผีเสื้อรูปร่างก็จะแตกต่างกันแล้วแต่ สีสันของแต่ละชนิดนะคะจากนั้นเนี่ยเจ้าหนอนเขาก็จะกลายเป็นดักแด้นอนอยู่ในนี้เห็นไหมคะเขาเริ่มมีปีกแล้วนะคะ ก็คือดักแด้พอเขามีปีกเขาเริ่มปูแน่นแล้วอึดอัดนะคะเขาก็จะลอกคราบแล้วก็สยายปีกออกมาสวยงามกลายเป็นผีเสื้อที่เป็นระยะตัวเต็มวัยนั่นเองสืบพันธุ์เสร็จแล้วนะคะเขาก็จะขยายพันธุ์ด้วยการวางไข่แบบนี้นั่นเองค่ะกลายเป็นวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อนะคะ ต่อไปตัวอย่างก็คือวัฏจักรชีวิตของยุงนะคะนี่คือรูปร่างลักษณะของไข่ยุง คราวนี้พอไข่ยุง นะคะฟักออกมาก็จะกลายเป็นตัวอ่อนตัวอ่อนของยุงเราเรียกว่าลูกน้ำนั่นเองนะคะ นี่ คุณจะมีลูกน้ำอยู่ในนี้นะเห็นไหมคะอุ้ยมันใสอะเด็กๆต้องเทแล้วแหละ มียุงมาวางไข่อยู่ในต้นไม้ที่ครูนิวปลูกแล้วมันก็จะมีลูกน้ำอยู่ด้วย ลูกน้ำก็คือตัวอ่อนของยุงนั่นเองนะคะ คราวนี้ระยะที่สามเขาเรียกว่าดักแด้ของยุง เราจะไม่เรียกดักแด้ยุงนะคะ หน้าตาหัวโตๆแบบนี้เขาเรียกว่าตัวโม่งนะคะ เด็กๆตัวโม่งนะคะ หัวเขาจะโตๆแล้วเขาจะเวลาอยู่ในน้ำแล้วโดนสัมผัสเนี่ยเขาจะหมุนติ้วติ้วติ้วลงไปอยู่ด้านล่างเลยนะคะ พอเขาออกมาจากตัวโม่งก็จะกลายเป็นยุงระยะตัวเต็มวัย สืบพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยการวางไข่ วนเวียนแบบนี้กลายเป็นวัฏจักรชีวิตของยุงนั่นเองค่ะ เรามาตอบคำถามนี้ให้ถูกต้องกันดีกว่า รูปใดเป็นรูประยะที่สามของผึ้งนะคะ ผึ้งมีระยะที่สามหนอนนี่ไข่นี่ไม่น่าจะใช่นะคะ คุณนิวตอบนี้ถูกต้องเลย เพราะว่าเป็นดักแด้ถูกไหมคะ ส่วนใหญ่สัตว์ปีกนะคะ เขาจะมีระยะดักแด้ด้วย เพราะว่าเขาจะต้องมีการพัฒนาปีกของเขาที่อยู่ตอนที่เขาอยู่ในดักแด้นั่นเองนะคะ ต่อไป อะไรเอ่ย รูปใดเป็นรูประยะที่สองของแมลงปอ ไข่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ลอกการลอกคราบจะเป็นระยะที่สามนะคะ ก็คือดักแด้ เพราะฉะนั้นต้องตอบข้อนี้เลยตัวอ่อนนั่นเองนะคะ ต่อไปวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ ก็คือเวลาตัวเมียตั้งท้องนะคะ เขาก็จะออกลูกมาเป็นตัวเลย ซึ่งตัวนั้นก็กลายเป็นตัวอ่อนเล็กๆเอ่อคือมีอวัยวะครบนะคะ เพียงแต่อวัยวะเนี่ยจะยังไม่สมบูรณ์แข็งแรง ยังไม่แข็งแรงเหมือนตัวเต็มวัยนะคะอ่าแบ่งออกเป็นสองระยะก็คือตัวอ่อน แล้วก็กลายเป็นตัวเต็มวัยเลย แล้วพอตัวเต็มวัยเจริญเติบโตจนสามารถสืบพันธุ์ขยายพันธุ์ได้เขาก็จะสามารถออกออกลูกตั้งท้องได้อีกนั่นเองนะคะ ไปดูซิว่าสิ่งมีชีวิตใดออกลูกเป็นตัวบ้างนะคะ ตัวอ่อนคืออะไรล่ะ ระยะที่ลูกของสัตว์นะคะ คลอดออกมาจากท้องแม่นะคะ พอเขาออกมาจากท้องของแม่เนี่ย รูปร่างเขาจะคล้ายคลึงพ่อกับแม่เหมือนที่คุณนิวพูดไว้เมื่อกี้นะคะอ่าเพียงแต่ว่าขนาดของเขาเนี่ยจะเล็กกว่าอวัยวะต่างๆเนี่ยก็ยังไม่อ่าเติบโตยังไม่แข็งแรงเต็มที่นะคะ จากนั้นพอเขาผ่านระยะเวลาเขาก็จะเริ่มมีพัฒนาการ ร่างกายแข็งแรงขึ้น อวัยวะสมบูรณ์แข็งแรงขึ้นกลายเป็นตัวเต็มวัย พอระยะตัวเต็มวัยแล้วเนี่ย หน้าตาก็จะเหมือนคล้ายพ่อแม่เลย พร้อมที่จะสืบพันธุ์นะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อต่อไปเป็นวัฏจักรสอง สองระยะเท่านั้นเองนะคะ ตัวอย่างล่ะ นี่เลยค่ะ เรานั่นเองมนุษย์นะคะ มีการเจริญเติบโตเพียงสองระยะก็คือตัวอ่อนของเรานะคะ เราจะไม่เรียกว่ามนุษย์เป็นตัวอ่อนแบบนี้เนาะ เราจะเรียกว่าเป็นทารกนะคะ อืมพอทารกเติบโตขึ้นเรื่อยๆก็เป็นเด็กที่โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น จนกลายเป็นผู้ใหญ่นะคะร่างกายเจริญเติบโตเต็มที่ก็จะสามารถสืบพันธุ์ขยายพันธุ์ได้นะคะ แล้วก็กลับมาเป็นสามารถตั้งท้องแล้วก็คลอดออกมาเป็นทารกได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ตัวอย่างต่อไปล่ะก็คือกวางนะคะ เป็นลูกกวางก่อนเห็นไหมว่าเขามีรูปร่างหน้าตาคล้ายพ่อแม่กวางนะคะ เขาก็จะพัฒนาการจนกลายเป็นกวางที่ตัวเต็มวัย สามารถสืบพันธุ์ขยายพันธุ์ได้นะคะ กลายเป็นถ้าตั้งท้องก็คลอดออกมาเป็นลูกกวางอีกครั้งหนึ่ง เขาก็จะเติบโตเป็นกวางตัวเต็มวัยตั้งท้องคลอดออกมาแบบนี้นะคะ เป็นวัฏจักรชีวิตของกวาง สัตว์ชนิดใดมีวัฏจักรชีวิตแตกต่างจากพวก เด็กๆดูสิ อ่า เรามาดูการออกลูกนะคะ อันนี้ออกลูกเป็นไข่ออกลูกเป็น ตัว ออกลูกเป็นตัว เพราะฉะนั้นอะไรแตกต่างคะ นี่เลยนะคะ แมลงเต่าทองนั่นเอง สัตว์ชนิดใดที่อยู่ในระยะตัวอ่อน รูปร่างไม่เหมือนพ่อกับแม่ ไม่เหมือนพ่อกับแม่ นะคะ ออกมาไม่ได้หน้าตาเหมือนพ่อกับแม่เลย ก็ต้องเป็นผีเสื้อ เพราะเขาจะต้องเป็นหนอนนะคะ แล้วก็เป็นดักแด้ซะก่อน ถูกไหมคะ ผิดนะคะ ตั๊กแตนเขาก็จะมีระยะที่ออกมาเป็นตัวตั๊กแตนตัวเล็กๆนะคะ ที่เหมือนพ่อแม่แต่ยังไม่สมบูรณ์แข็งแรงเท่านั้นเอง การดูแลล่ะ เราจะดูแลวัฏจักรของสัตว์ได้อย่างไรนะคะ จากการเรียนเนี่ย จากการเรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลย เช่นนะคะ ด้านการเกษตร เอาไปเลี้ยงได้นะคะ เลี้ยงเพื่อทำการเกษตรต่างๆนะคะ หรือด้านอุตสาหกรรมก็คือสามารถเลี้ยงปริมาณเยอะๆ แล้วก็ขายได้นะคะ อ่า หรือแม้กระทั่งเลี้ยงเพื่อเป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมให้ระบบนิเวศเนี่ยสมบูรณ์นะคะ แล้วก็เป็นระบบนิเวศที่อำนวยกันไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมนุษย์ก็ไม่ควรนะคะที่จะไปทำลายวัฏจักรชีวิตของสัตว์ เพื่อให้เขาเนี่ยได้มีชีวิตรอดหมุนเวียนนะคะ หมุนเวียนวัฏจักรไปได้เรื่อยๆเนาะ อืม คราวนี้แล้วเราจะมีวิธียังไงนะคะ โทษที แนวทางนะคะง่ายๆ อันดับแรกเลยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมป่าไม้ที่อยู่อาศัยเนี่ย เป็นเป็นแหล่งที่สัตว์พวกนี้เขาใช้เป็นที่อยู่อาศัยหาอาหารนะคะ เป็นแหล่งสืบพันธุ์แล้วก็ เลี้ยงดูลูกอ่อนของเขาให้อยู่ในสิ่งแวดล้อมต่างๆที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นที่หลบภัยของสัตว์ด้วยนะคะ ไม่ล่าสัตว์นั่นเอง บางคนเนี่ย ไปล่าสัตว์ที่หายากเพื่อความสนุกเพื่อเป็นกีฬานะคะ หรือเพื่ออาชีพเนี่ยทำให้สัตว์บางชนิดที่หายากเข้าหายากขึ้นแล้วแทบจะสูญพันธุ์เนี่ยเขาก็ล้มหายตายจากไป สุดท้ายสัตว์ชนิดนั้นก็จะไม่มีแล้วนะคะ อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ใช้ยาฆ่าแมลงในการ ใช้เป็นสารเคมีในการพื้นที่เกษตร เพราะว่าเวลาเราใช้ยาฆ่าแมลงไปฆ่าสัตว์เนี่ยมันตัวเล็กๆเนี่ยเขาก็อาจจะตายได้ในปริมาณมาก ก็ไปตัดวงจรชีวิตของเขาทำให้สัตว์บางชนิดนั้นนะคะ ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ แล้วก็อาจจะเอ่อ ตายและสูญพันธุ์ในที่สุดนะคะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะ ไม่จับสัตว์ในฤดูวางไข่หรือฤดูผสมพันธุ์ บางชนิดเนี่ยเขาก็จะวางไข่เป็นฤดู มีการผสมพันธุ์เป็นฤดู ซึ่งในช่วงที่เขาจะวางไข่ออกลูกออกหลานเยอะเนี่ย ถ้าเราไปจับเขามากินมาทำอาหารก่อนเนี่ย ลูกเขาก็ไม่มีโอกาสที่จะกลายเป็นตัวอ่อน ไม่มีโอกาสที่จะเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นสัตว์ชนิดนั้นๆ เพราะฉะนั้นวงจรชีวิตของเขาก็จะขาดหายไปนั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งสำหรับชาวประมงนะคะ ก็คือไม่ควรใช้อวนที่ตาถี่ ตาถี่ก็คือรูเล็กๆนะคะ ไปจับตัวอ่อนสัตว์มาทำเป็นอาหารเนาะ ก็จะทำให้ตัวอ่อนของเขาเนี่ยยังไม่ได้โตเป็นตัวเต็มวัย ก็ต้องมาตายซะก่อนถูกไหมคะ เอาล่ะ คราวนี้ข้อใดเป็นแนวทางที่ไม่ทำให้วัฏจักรชีวิตของสัตว์เกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อกี้คุณนิวพูดไปแล้วนะคะ หนึ่ง คว่ำภาชนะหรือเอาฝาปิดภาชนะที่มีน้ำขัง ใช่วิธีที่เราควรปฏิบัติไหมคะ อันนี้สามารถฆ่าลูกยุงได้นะคะ ไม่ล่าสัตว์ในฤดูผสมพันธุ์นะคะ ถูกเลยเมื่อกี้นะคะ ไม่จับสัตว์ในฤดูวางไข่นะคะ ไม่งั้นเขาไม่ได้เอ่อไม่ได้โตมาเป็นตัวอ่อนแน่ๆเลยนำไข่หรือสัตว์ที่โตเต็มวัยมาทำเป็นอาหาร อันนี้สามารถทำได้ไหมคะ ทำได้นะคะ ก็คือโตแล้ว นำลูกน้ำไปเป็นอาหารให้ปลา หรือหลีกเลี่ยงการใช้ยาฆ่าแมลงคะเด็กๆ อ่า นี่เป็นวิธีที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นะคะ เป็นแนวทางในการ ดูแลนะคะ วัฏจักรชีวิตสัตว์นั่นเองนะคะ เอาล่ะ สำหรับเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้แล้วว่า สัตว์บางชนิดเนี่ยก็จะออกลูกเป็นไข่ บางชนิดก็จะออกลูกเป็นตัวนะคะ ไว้คราวหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรเนี่ย ครูนิวก็จะเอาแบบทดสอบมาให้นักเรียนก่อน นักเรียนสามารถทบทวนเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์ได้จากคลิปนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูนิวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ